ครูกศน พอเพียงในความเป็นอยู่ วิญญาณของครู อุ้มชูลูกศิษย์ทุกคน ผิดหวังพลั้งพลาดกลับมีโอกาสอีกหน ลดช่องว่างคนลดความลืมล้นในสังคม ครูกศน พอเพียงเป็นแพข้ามฝั่ง พายบางทอบางฝ่าสายน้ำหลังแดดลม ลำเลียงชีวิต ลูกศิษย์มิให้ต้องจม ทะเลสังคม พาฝ่าคลื่นลมขึ้นฝั่ง บางก็ติดเกาะ บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพล้ำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์ ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อยจะทนส่งทุกคนให้ถึงปลายทาง
สร้างโอกาสสร้างคนสร้างอาชีพ
ครูก ศ น
ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัย
พอเพียงแพ้เที่ยวสุดท้า ย
สวัสดีค่ะข้าพเจ้านางสาวสมกมลบุญฤทธิ์
ขาดแคลนแดน ไกล ไม่ท้อแท้ใจสิ้นหวัง
ครูกศน.ตำบลสมอพือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาด
อนาคตศิลป์
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี
ดลจิตให้มีพลัง
ข้าพเจ้าดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น
ขึ้นยืนฟัง
ทุ่มเท
ด้วยความหวังครูกศ
ทั้งแรงกายและแรงใจ ภายใต้นโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้
น
โดยคำนึงถึงความหลากหลาย และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างเท่าเทียม สามารถนำความรู้ที่ได้รับ
บางก็
ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพล้ำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์
ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อยจะทนส่งทุกคนให้ถึงปลายทาง ครูกศน พอเพียงแพ้เที่ยวสุดท้าย ขาดแคลนแดนไกล ไม่ท้อแท้ใจสิ้นหวัง